วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับวัดเก่าแก่ที่มีประวัติยาวนานกว่า100 ปีในกรุงเทพ นั่นคือวัดโพธิ์ทอง ภายในอุโบสถประดับไปด้วยจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม และเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายจากความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พญาครุฑโดยเจ้าคุณวรา นอกจากนี้ยังมีพญามุจลินท์นาคราช ซึ่งเป็นจุดกำเนิดขององค์พญาครุฑแห่งวัดโพธิ์ทอง และที่ที่หลายๆท่านเคยมาแต่อาจจะยังไม่เคยเข้าไปชมนั่นคือวิหารเทพที่โดดเด่นด้วยพุทธศิลป์ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปร่วมสำรวจความงดงามและความศักดิ์สิทธิ์ของวัดโพธิ์ทองกันครับ
ร้านพระเครื่องสุวรรณกรครับเราเป็นร้านที่ทั้งรับเช่าแล้วก็ให้เช่าพระเครื่องนะครับใครมีพระสวยๆอยากได้เงินสดส่งมาขายเราได้ออฟไลน์เรามีร้านอยู่บนพันทิพย์งามวงวานชั้น2นะครับในส่วนของช่องทางออนไลน์เรามีทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือที่เราไลฟ์หลักอยู่ก็คือ Facebook ครับในเวลาบ่าย 3:33 น.ไปจนถึงตี 3:33 น.ในทุกวันเสาร์และวันจันทร์ครับและหนึ่งช่องทางครับใครมีพระสวยๆอยากขายก็สามารถ add ไลน์ครับ Official ของเรานะฮะ @swk ครับ .amulet ครับฝากติดตามความเป็นมาตรฐานของเพจพระเครื่องสุวรรณกรด้วยนะครับเข้ามาอยู่มารู้จักวัดโพธิ์ทองแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่กรณ์ครับ
อืม จริงๆแล้วเนี่ย ผมเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเนี่ยตั้งแต่จริงๆตั้งแต่เป็นยุคคุณพ่อแล้ว
อ๋อตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเลย
ครับ คุณพ่อใช่ครับคุณพ่อ เป็นตำรวจอยู่ในช่วงนั้นคุณพ่อก็จะเป็นลูกศิษย์ท่าน
อ๋อ ครับ
จนกระทั่งผมก็ได้มีโอกาส
ครับ
คุณพ่อพามาบวช
อ๋อ
สามเณร
ช่วงนั้นก็10 ขวบไหม
สามเณรใช่ครับ10 ขวบ
3 เพราะเกิด37ปี 47ก็ถือว่าได้เข้ามาสัมผัสวัดครั้งแรกไหมครับ
ใช่ ถูกต้องครับพออยู่คืนนึงเสร็จ
ครับ
ดื้อตอนนั้นอยากกลับบ้านก็เลยกลับไปนอนที่บ้านก่อน
ครับ ครับ ครับ
ครับพอกลับไปเท่านั้นแหละก็ฝันเห็นองค์พญานาค
อืม อืม
องค์พญานาคเกศสีเขียวมรกต
อ๋อหลังจากกลับจากวัดวันนั้นเลยเหรอ
หงอนสีทอง ใช่ครับจนกระทั่งต่อมาเมื่อปี เมื่ออายุย่างเข้า18 19เนี่ยฮะ คุณพ่อผมเนี่ยก็พาให้ผมเนี่ยเข้ามา
ครับ
ช่วยงาน หลวงพ่อที่วัด
ครับ
ญาติโยมมา มาหาหลวงพ่อมากราบหลวงพ่อ
ครับ ครับ
บางคนเนี่ยเขามาตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
เห็นว่าคิวต้องต่อตั้งแต่ตีเมื่อก่อน
ใช่ใช่ครับ
จะเข้ามากราบหลวงพ่อต้องต่อคิวตั้งแต่ตี 4นะ
ถ้าย้อนกลับไปอีกเนี่ยมีตีหนึ่งตีสองก็มีฮะใช่ครับ
อ๋อเหรอโอ้ครับครับ
หลังจากนั้นมาเนี่ยจุดเริ่มต้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยจำความฝันได้ คือคนเราเนี่ย การที่ได้มาเจอกันการที่ได้มาอยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เขาเรียกว่ามีบุญวาสนาร่วมกัน
ครับ
เราไม่มีทางรู้หรอกว่าอดีต
ครับอดีตชาติมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ชาติ เราเคยทำ ปัจจุบันเป็นผลของอดีต
ปัจจุบันเป็นผลของอดีต
ใช่ครับ
อยากจะให้หลวงพ่อเมตตาเล่าเรื่องประวัติของหลวงพ่อให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
นะจริงๆแล้วท่านนะก็เป็นคนบางมดเนี่ย
อา
เกิดที่บางมด
ครับ
โยมแม่ก็เป็นคน ชาวสวน
ครับ
มีทำสวนส้มด้วยทำหวังกุ้งด้วย
ครับ อ๋อครับ
นะแต่โยมพ่อเป็น ปากีสถานโยมพ่อเป็นมุสลิม
อ๋อ
เป็นกัปตันเดินเรือรอบโลกเที่ยวนั้นนะโยมพ่อ ไปถามว่าคิดถามว่าท่านตัวว่าอาตมาคิดจะเป็นพระไหม
ครับ
อาตมาเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะละหมาดมาตั้งแต่เล็กนะ
ครับ ครับครับโอ้ละหมาดมาตั้งแต่เล็กเลยครับ
ทางอิสลาม
ครับ
ก็บอกว่าแกบอก ก่อนที่จะเสียก็บอกที่บ้านเราตระกูลเรา เคยทำปาณาติบาตทำวิบากกรรมไปเยอะนะ เกี่ยวกับอดีตชาติที่ผ่านมาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเยอะ
โอ้
ชาติตระกูลเราเกิดมาจะอายุสั้นป้อมอะ เรียกอาตมาว่าป้อม
ครับครับ
จะไปทางไหนก็ไม่บังคับนะ
ครับ
ป่าไม่บังคับอ่ะนะจะบวชให้ป่าก็ได้นะ
อ๋อ ครับ
จะได้อายุยืน นะผมบอกทางเรามันบวชไม่ได้หรอกนะ
อ๋อ ครับ
นะพูดแกพูดมา3 เที่ยวผม
พูด3เที่ยวทั้งที่ท่านเองก็เป็นมุสลิมด้วย
ใช่ใช่แต่
ครับครับ
ก็ว่ามองแกมองกี่ครั้งก็เห็นเป็นพระเห็นเป็นรูปพระผมก็ ไม่คิดที่จะบวช
ครับ
แล้วก็ไม่บวชนะตอนนั้น
ครับ
แต่ทั้งแกหัวใจล้มเหลวเสียที่ญี่ปุ่น
ครับ
ที่บ้านน้องชายไปเสียหัวใจล้มเหลวไปอีก2 คนโยมพ่อไปเข้าฝันโยมแม่ ไปบอกป้อมซะ
ครับ
พระเจ้ามาก่อนแล้วพ่อแม่มาก่อนผมก็บอกว่า พ่อแม่มาก่อนพระเจ้าเลย
ครับ
งั้นแม่ขออะไรอย่างได้ไหม
ครับ
บอกได้ จะกี่อย่างก็ได้นะเพราะขออะไรโยมพ่อโยมแม่ก็ให้ทุกอย่างก็บอกขอพรรษาเนี่ย
ครับ
พศเนี่ย
ครับ
2528บวชให้แม่โยมแม่หน่อยจำได้วันที่6 กรกฎาค
6 กรกฎาคม
มนะ
2528 ครับ
ใช่ครับ
จุดสำคัญจุดแรกของวัดโพธิ์ทองแห่งนี้นะครับถ้ามาวัดโพธิ์ทองก็ต้องเข้ามาสักการะที่พระอุโบสถหลักของวัดโพธิ์ทองเป็นจุดแรกก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปที่เป็น ปาง มารวิชัยอยู่คู่กับวัดโพธิ์ทองมายาวนานแล้วใช่ไหมครับพี่กรณ์ครับ
ดั้งเดิมเลยฮะ เป็นร้อยกว่าปีฮะ
เป็นร้อยกว่าปีแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับวัดโพธิ์ทองเนี่ยชื่อวัดทุ่งนะครับ
อืม
ชื่อวัดทุ่งเลยแต่ว่าเนี่ยเนื่องจากว่า
อ๋อ
บริเวณวัดเนี่ยมีชื่อวัดโพแก้วอยู่
ครับ
ตามประวัตินะครับมีการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชื่อวัดโพธิ์ทองให้ใกล้เคียงให้สอดคล้องกัน
ครับ ครับ
วัดโพธิ์ทองเนี่ยสร้างมาตั้งแต่สมัยจริงๆน่าจะสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาโบสถ์พระโบสถ์นะมันเป็นเก๋งจีนอ่ะ
อ๋อโบสถ์เป็นเก่งจีนเลยศิลปะยุคแรกของโบสถ์หลังแรกของที่วัด
ใช่ครับ นะ ก็ร่วม200 ปีมั้ง
โอ้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นวัดเก่าแก่คู่พื้นที่บางมด
นะ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นจิตรกรรมฝาผนังเป็นพระชาดกหรือเป็น พุทธประวัติของสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
รูปนี้เป็นรูปตอนที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 9ฉลองศรีราชสมบัตินะครับครบ60
ครับ ครับ ครับ
ปีครับ
ครับครับมีกษัตริย์ที่เข้ามาร่วมนะครับในงานพระราชพิธีครั้งนั้นเนี่ยของแต่ละประเทศเข้าร่วมงานกันครบเลยนะในจิตรกรรมฝาผนัง
ใช่ครับ
ของพระอุโบสถแห่งนี้นะ ถือว่าสวยสดงดงามมากแล้วก็ยังมี
มีพระราชกรณียกิจนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ อ๋อ
นะครับรัชกาลที่9นะครับ
ครับโอ้
มีตั้งแต่ท่านไป ทำเขื่อน
ครับ
นะครับ
ครับ
มีตอนท่านออกผนวด
ครับอ๋อตอนทรงผนวดด้วย
ใช่ใช่ครับ
ครับครับ
มีหลายอย่างฮะทีนี้
ครับ
ที่จะเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึง
ครับ
นอกจากความวิจิตรงดงามแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ยังแสดงให้เห็นถึง ความวิริยะ บารมีของท่านนะครับ
ครับ ครับ
ในการ ความเพียร
ครับครับที่ท่านได้ครับ
อย่างเงี้ย เป็น ใช่ครับ
ที่ท่านได้ทรงเสียสละเพื่อประเทศชาติ
ถูกต้องครับใช่ครับ
ครับนะ ครับแล้วก็จุดนี้ถือเป็นจุดสำคัญที่ต้องบอกว่าเป็นจุดแรกๆของวัดโพธิ์ทองแห่งนี้เลยนะครับนั่นก็คือศาลเสด็จปู่มุจลินนะครับ
ใช่ครับ จริงๆแล้ววัดเนี่ยถ้าเกิดพูดคนพูดถึงกันเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกคนก็จะพูดแต่ถึงแต่องค์พ่อพญาครุฑ
โดยส่วนใหญ่ด้วยเป็นองค์พญาครุฑเป็นหลักเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยที่วัดโพธิ์ทองแห่งเนี้ยนะครับก็จะมีองค์พญานาคด้วย
ครับ
ที่คู่กับวัดโพธิ์ทองอ่ะมีมาก่อนคือ
ครับ
ข้างหน้าเป็นพระลานหน้าวัดเนี่ยเป็นพระศิวลี แล้วมีพระสังฆเจนะ
ครับ
แล้วก็มี
ครับ
รูปหล่อของ ปู่ พญามุจลินนาคราช
ครับ
แล้วก็วันนั้นมันมาฆบูชาสวดมนต์อยู่ เห็นพญานาคเนี่ย บินบนท้องฟ้า แต่มีลูกศิษย์เห็นด้วย
ครับ
พ่นลุงมาแถวเนี้ย
ครับ
แล้วก็กลางคืนก็บอกนิมิตว่าที่ตรงนี้ต่อไปอ่ะเป็นของพระคุณเจ้านะ
อืม
ฝากไว้ในพระศาสนาด้วย มีองค์พญานาคมา
ตอนที่ท่านเจ้าคุณอยู่เนี่ยมีองค์
พญานาคมาก่อน
อ๋อมีองค์พญา
พญามุจลิน
องค์ปู่มุจลินอยู่ที่อยู่เดิมของวัดอยู่แล้วเหรอครับ
อยู่เดิมอยู่ที่เนี่ย
อ๋อ
อยู่ท้ายเมนเนี่ย เมื่อก่อนท้ายเมนเนี่ยมีทำเป็นศาลท่านอยู่
ครับ ก็เป็นรูปเหมือนที่เราไหว้กันอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมครับที่เรากราบกันอยู่ทุกวันนี้
ใช่ครับ มาก่อนนี้ท่านบอกว่า
ครับ
จะสร้างท่านจะทำศาลให้ท่านท่านบอก
ครับ
อายุท่านถ้าท่านบวช เลย25 พรรษาไปแล้ว
ครับ
อนุญาตให้สร้างศาลได้ถ้าไม่งั้นถ้าสร้างไปแล้วนะ
อ๋อ
ทางตรงนี้เป็นทางขึ้นของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
ครับ
นะทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ครับ
นะมันเป็นของร้อน
ครับ
นะ ยังดีที่ท่านเป็นน้ำดับไฟได้
ครับ
นะแล้ววันไหนที่ท่านหมดวาระเกณฑ์ที่จะสึกแล้ว นะนั่นแหละสร้างศาลท่านได้
หมดวาระเกณฑ์ที่จะสึก
นะ
สถานที่แห่งนี้ครับเดิมทีเนี่ย
ครับ
ศาลเสด็จปู่มุจลินเนี่ยยังไม่ได้มี
ครับ
ศาลขนาดนี้มาก่อนฮะเดิมทีเป็นที่โล่ง
ครับ ครับครับ อ๋อหมายถึงอาคารเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้มีแบบนี้เป็นลักษณะพื้นที่โล่งเป็นที่ประดิษฐานขององค์พ่อเสด็จปู่มุจลิน
นะครับเป็นที่โล่งเลย ใช่ใช่ครับไม่ได้มี ใช่ครับ ใช่ครับเป็นที่ประดิษฐานขององค์เสด็จปู่มุจลินแล้วก็องค์พระศิวลีนะฮะที่ด้านครับ
อา ครับ ครับ อ๋อที่อยู่ด้านข้างนี้โอ้นี่ก็ถือว่าเป็นองค์แรกๆครับ
แล้วก็ อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นองค์หลวงปู่ทวด
ครับ อ๋อเป็นหลวงปู่ทวดครับ
ครับ จะมีแค่3องค์สมัยก่อนฮะ
ครับครับ
หลังจากหลวงปู่เสียไปแล้ว
ครับ
ราชทานไปแล้วองค์รองเจ้าวาดขึ้นเจ้าวาด
ครับ
บอกมีคู่เนี่ยอีกคู่หนึ่ง
ครับ
ท่านเก็บไว้นานแล้วกลัวจะโดนขโมยไปหาที่
ครับ ครับครับ
บอกท่านวราท่านคงอยู่ไม่นาน
ครับ
ฝากเอาพญานาคพุทธนาคเนี่ย
ครับ
เอาไปด้วย
ครับ ครับ
เอาออกจากกำปั่นมาเลย
อ๋อ
ผมก็มาติดที่หน้าห้อง
ครับ
บอกท่านนะสร้างแต่พญานาคพญานาค
ครับ
ไม่สร้างพญาครุฑนะเงินทองจะไหลมาเทมา
<chuckles> อ๋อ
ความเป็นมาแล้วเพิ่นทำเรื่องทูลเกล้า
อ๋อนั่นคือความเป็นมา
ของพระเจ้าอยู่หัวท่านเลยเซ็นให้สร้างพญาครุฑ
อ๋อ
ปี 2536
อ๋อ อีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับของวัดโพธิ์ทองแห่งนี้นะฮะถ้ามาแล้วต้องมาไหว้จุดนี้ด้วย นั่นก็คือจุดสักการะบารมีองค์พญาครุฑนะครับพี่ฟังสักนิดหนึ่งครับ
ใช่ครับ จุดนี้เขาเรียกว่าศาลองค์พ่อพญาครุฑครับหลวงพ่อท่าน
3-4 ปีที่แล้วครับ
สร้าง
ครับ
ไว้เพื่อให้ญาติโยมเนี่ย
ครับ ครับ
คนที่มีจิตศรัทธาได้มาสักการะบูชา
ครับ ครับครับ
ครับก็
ก็แต่เดิมตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นพื้นที่โล่งเนาะตอนนี้ก็
ใช่ครับแล้วก็บริเวณหน้าโบสถ์ก็จะเป็นพื้นที่โล่งเหมือนกันนะ
ครับ เป็นพื้นที่โล่งเหมือนกันนะ
ใช่ด้วยความที่
ครับ ครับ
ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อเราเนี่ย
ครับครับครับ
มีความเป็นนักพัฒนา
พัฒนาเนาะ
ใช่ครับท่านก็เลยสร้าง เพื่อให้ความร่มเย็นเกิดขึ้นนะครับเวลาญาติโยมมา
ครับ ครับ ครับ
ไหว้พระขอพรนะครับ
ครับทีนี้อยากจะถามพี่กรณ์ครับว่า วิธีการ สักการะณจุดนี้เนี่ย จริงๆเราต้องสักการะ บารมีองค์พญาครุฑด้วย
ครับ
อะไรบ้างครับพี่
เริ่มต้นนะคนเราเนี่ย
ครับ
ด้วยมีอยู่3อย่าง
ครับผม
กายวาจาและก็ใจ
ครับ ครับ
อยากให้เริ่มที่ใจก่อน
ครับผม
ครับด้วยใจที่ศรัทธา ครับ
อืมครับ
ความเชื่อมั่นความศรัทธาในคุณงามความดีเนี่ย
ครับ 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 ครับ
สำคัญฮะ
ครับ
แล้วก็ การที่มาขอพรองค์พ่อพญาครุฑนะฮะ
อืม ครับ
จะต้องมีความกตัญญูก่อน
อา
ครับ ที่
ครับ
ท่าน ให้ความสำคัญกับความกตัญญูเพราะว่า
ครับ ครับ
ประวัติขององค์พ่อพญาครุฑเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความกตัญญูด้วยครับ
อืมครับ
ที่ไปช่วย
ครับ
แม่ให้
ครับ
ปลดปล่อยจากทาสนะฮะใช่ที่พนันของ
ปลดปล่อยจากการเป็นทาสของครับครับขององค์
ครับ
ของนาคนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับแล้วก็สิ่งที่นำมาใช้สักการะล่ะครับพี่ อา
จริงๆแล้วเป็นผลไม้หรือแก้วน้ำสักแก้วหนึ่งฮะแล้วก็ผลไม้
ครับ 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 ครับ
ตามที่แต่ละคน
ครับ
สะดวกได้เลยฮะ
สะดวกได้เลย
วัดโพธิ์ทองไม่มีอะไร
ครับ
สร้างชั้นบวงสรวงชั้นตั้งบวงสรวง
ครับ
ชั้นแต่อย่ามีเนื้อสัตว์นะ
อย่ามีเนื้อสัตว์
ห้ามมีเนื้อสัตว์องค์พญาครุฑเนี่ยองค์พญาสุบรรณเทวราชเนี่ย
แสดงว่าวิธีการบูชาองค์พญาครุฑที่ถูกหลักแล้วห้ามมีเนื้อสัตว์เลย
ห้ามมีเนื้อสัตว์
สิ่งที่ควรนำมาถวายครับ องค์พญาครุฑครับ
ผลไม้ทุกอย่าง
อะไรก็ได้
ขอให้เป็นผลไม้
ครับ
นะ มีผลไม้มีข้าวสาร
ครับ
นะมีผลไม้ขอเป็นผลไม้ทุกอย่างหรือไม่งั้นก็มีน้ำสักแก้วน้ำอย่างน้อย3 แก้ว
3-5 แก้ว
3 ถึง 5 แก้วนะ
มีผมขออนุญาตถามครับมีความหมายของตัวเลข นี้ไหมครับ
คือ3 แก้วคือ
ครับ
พญาครุฑมีพญาสุบรรณเทวราช
ครับ
เวชยันเทวราช
ครับ
วายุภักษ์เทวราช
ครับ
3 องค์นี้
บูชา3องค์ ครับ
นะที่วัดที่สร้าง
นั่นความหมายของน้ำ3แก้ว
ใช่ครับ
ครับ ครับ
ความได้บูชาได้ถึงท่าน
ครับ
ท่านบอกใครเนื้อสัตว์ท่าน เป็นเทพละแล้ว
ละแล้วอ๋อ ตอนนี้เราก็อยู่ในจุดจำหน่ายวัตถุมงคลของทางวัดนะฮะวันนี้ได้รับเกียรติจากพี่ช้างนะครับที่ทราบมาพี่ช้างเป็น
น้องชายอาจารย์วรา
โอ้เป็นน้องชายของพระอาจารย์ด้วยนะครับ
คนต่อจากท่านครับ
อ๋อครับครับ ถ้าคนที่มีความศรัทธาในสายวัดโพธิ์ทองก็จะต้องรู้จัก องค์พญาครุฑ
ใช่ครับผม
ถูกไหมฮะอยากจะถาม พี่ช้างเกี่ยวกับเรื่อง องค์พญาครุฑสักนิดหนึ่งฮะ
รุ่นล้างอาถรรพ์ครับสร้างปี 2536
อ๋อครับ ครับ
เป็นรุ่นแรก
ครับ
และรุ่นสองก็รุ่นโคตรรวย
รุ่นสองคือรุ่นคนรวยครับ
สร้างปี 2537
แล้วก็เห็นตอนนี้ของทางวัดน่าจะมี เป็นองค์พญาครุฑรุ่นใหม่ด้วย
รุ่นใหม่ครับ
ที่เพิ่งออก
รุ่นมหาบารมี2ครับ
ครับ สำหรับคนที่มีความศรัทธาในบารมีองค์พญาครุฑแล้วก็พระอาจารย์วราเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เพิ่งจะ
สร้างเร็วๆนี้ครับ
สร้างเร็วๆนี้เองในฐานะผู้ที่มีความ เรียกว่ามีประสบการณ์ในการคลุกคลีอยู่กับพระเครื่องของวัดโพธิ์ทองแห่งนี้เนี่ย บารมีขององค์พญาครุฑ จริงๆแล้วในการห้อยหรือบูชาองค์พญาครุฑเนี่ยเราได้พุทธคุณเรื่องอะไรครับ
พุทธคุณโดดเด่นที่สุดคือเรื่องการเงิน
ครับ อ๋อ
การเงินดีมาก
อืม
2 เมตตา
ครับ ครับ
อันดับ3แคล้วคลาด
อืมครบด้านเลย
ชัวร์ส่วนมากยกขอกัน
อืม
ยกในคอเนี่ย
ครับ
จะขออะไรปั๊บ ขอปั๊บ สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
สำหรับใครที่จะหา วัตถุมงคล
ครับผม
นะครับเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดจำหน่ายนะครับ
ครับผม
ก่อนทางขึ้นด้านบนนะครับ จุดนี้ต้อง ยอมรับเลยนะผมมาวัดโพธิ์ทองเนี่ยน่าจะร่วมๆ10 ปีแล้วที่ได้มาเป็นลูกศิษย์วัดนี้นะแต่ต้องยอมรับเลยว่าจุดเนี้ยไม่เคยเข้ามาจุดนี้เลย แต่ต้องบอกว่าเป็นจุดสำคัญนะใครผ่านไปผ่านมาตรงเนี้ยต้องมาเลยมาไหว้ตรงจุดนี้เราอยู่กันใน
วิหารเทพ
นี่ครับนะฮะ
ครับ วิหารเทพ
วิหารเทพนะซึ่งด้านหน้าเนี่ยแค่เดินเข้ามาก็เป็นมงคลแล้วเพราะว่าซุ้มประตูเนี่ยเป็น
เป็นพระราหูใช่ครับ
พระราหูเนาะ ได้เดินลอดพระราหูมาด้วยนะครับก็
ใช่ครับ ทำให้ร้ายกลับกลายเป็นดีใช่ครับ
มี ใช่ไหม
วิหารเทพเนี่ย
ครับ
ช่วงประมาณนะครับประมาณ ปี58มีการสร้างวิหารนี้ขึ้นมา
ครับ
ครับด้วยความที่ อยากให้ สาธุชนญาติโยมเนี่ยครับได้มา
ครับ ครับ
สักการะบูชาหรือว่า
ครับ ครับ
ใครอยากจะมานั่งสมาธิหรืออะไรเงี้ยก็ได้ครับ
ครับ ครับ อา
ใช่ท่านก็เลยสร้างท่านเจ้าคุณหลวงพ่อวราของเราเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เป็นพระนักพัฒนาครับก็เลยอยาก
ใช่ครับ
สร้างศาสนสถานเพื่อ
ครับ
เป็นการต่อยอดสืบทอดพระพุทธศาสนาด้วย
ครับ ครับต้องบอกว่ามาทุกปีเนี่ยวัดโพธิ์ทองมีการ ปรับเปลี่ยน
ใช่ครับ
มีการพัฒนาทุกปีจริงๆนะครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วจุดนี้เนี่ยในวิหารเทพเนี่ยเรามาณจุดเนี้ยเรามาสักการะอะไรเป็นจุดสำคัญครับ
องค์ประธานของวิหารเทพเนี่ยจะมีองค์พระพิฆเนศนะครับ 16กรครับ
ครับ ครับ โอ้ครับครับ
ใช่ เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะฮะ
ครับ
จะมี
องค์เฮ่งเจีย
เฮ่งเจียองค์เฮ่งเจียด้วยใช่ครับ
ครับ ครับแล้วก็ยังมีที่ผมเห็นก็ยังมีเจ้าพ่อกวนอูนะครับมีพระศิวะ
แล้วก็มี ใช่ ใช่ครับ
นะรวมถึงที่สำคัญนะสิ่งที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของตัวผมเลยนั่นก็คือองค์พ่อจตุคามรามเทพ
ใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยมีรูปเหมือนองค์พ่อจตุคามรามเทพไว้ให้สักการะด้วย
ใช่ครับ
นะแล้วก็วิธีการที่พอเข้ามาถึงจุดนี้แล้วก็ ในจุดนี้เราไม่ได้ให้จุดธูปเนาะ
ใช่ครับไม่ได้จุดธูปครับ
ก็เข้ามาสักการะ
ถ้าจุดเนี่ยจุดบริเวณด้านนอกนะครับด้านนอก
ครับ ก็ยังมีจุดด้านนอกอีกครับ
ใช่ครับอาจจะเป็นสถานที่องค์นันโทปนันทนาคราชนะครับ
ครับ
แล้วก็มีท้าวหิรัญพนาสูร
อ๋อมีท้าวที่ไรมานาสูตรด้วย
นะครับใช่ครับ ใช่องค์ที่ใช่ครับขอพรเรื่องสุขภาพได้
โอ้เรื่องสุขภาพ ครับ เป็นเทพประจำตัวของรัชกาลที่6
ด้านข้างเนี่ยจะมีนอกเหนือจากมีองค์นันโทปนันทนาคราชเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ก็จะมีองค์พญาครุฑเขาเรียกว่าเปิดท้องพระคลัง
เรื่องโชคลาภไหม
ใช่เรื่องโชคลาภครับวาสนาอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วเนี่ยการมาขอพรณ
ครับ
วิหารเนี่ยฮะก็ส่วนใหญ่จะมาในเรื่องมาขอพร
ครับ ครับ
ทุกอย่างอะคนเรามีความปรารถนา
ครับ
อยากจะให้สำเร็จ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ
ครับ
เรื่องยศเรื่องตำแหน่ง
ครับ
หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ทุกคนเนี่ยเขาอยากให้มีความสำเร็จ
ครับ
เกิดขึ้นในเรื่องนั้นๆถูกไหมครับสุดท้ายก็จะมาขอพรองค์พระพิฆเนศนะครับจริงๆแล้วถ้าคนศรัทธาก่อนอื่นที่จะมาสักการะ
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากให้เริ่มที่ใจก่อน
ครับ ครับเวลาถวายสังฆทานนะ
ใช่
ทำไมพระท่านต้องให้เรารับศีลก่อน
ใช่ใช่ครับ
นั่นแหละมันคือการชำระการสร้างความบริสุทธิ์ของจิตใจ
ถูกต้องครับใช่เลย
เราณจังหวะนั้นนะครับก็แต่แก้ผมแอบเหลือบขึ้นไปเห็นด้านบนเนี่ยบนแชนเดเลียตรงเนี้ยนะ
ครับ
มียัน พญาครุฑขององค์พระอาจารย์วราด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าตะกี้แอบกระซิบถามพี่กรณ์บอกเป็นหัวใจพญาครุฑใช่ไหมอันนี้
อ่าใช่ใช่ครับเป็นยันต์หัวใจพญา
ซึ่งในการเดินผ่านเนี่ยก็ยิ่งถือว่าเป็นมงคลอีกนะมียันครอบอยู่บนหัวด้านบนด้วย
ถูกต้องครับ
เดินมาได้มงคลในทุกๆด้านเลยก่อนที่จะเข้ามาสักการะณจุดนี้นะเพราะฉะนั้นผ่านไปผ่านมาจุดนี้ต้องไม่พลาดเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผม เห็นแล้วก็เข้ามาเรียกว่ามีความตื่นตาตื่นใจเลยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ จิตรกรรมนะพี่กรณ์ครับ
ใช่ครับเป็นจิตรกรรม
ตรงจุดนี้ ครับในแต่ละจุดก็จะมีจิตรกรรมที่เป็น จิตรกรรมขององค์เทพแต่ละองค์นะ
ใช่ครับ
สมกับชื่อวิหารเทพจริงๆครับ
ถ้าจิตรกรรมด้านบนจะเป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับ
ครับ
เหมือนกับ
ปางเปิดโลกโอเค
เปิดความสว่างเปิดอะไรอย่างนี้ให้ประมาณจิตรกรรมตอนที่
ครับ ครับ
เกษียรสมุทร
ครับ
คือในวิหารเทพแห่งนี้ฮะจะรวมศิลปะ
ครับ ครับ
จิตรกรรมฝาผนังจะรวมศิลปะ ตั้งแต่ พราหมณ์ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะฮะแล้วก็จะมีเทพ
ครับ ครับ ครับ
ตามความเชื่อของจีนด้วย
ครับครับ
ครับทุกศาสนาบนโลกเนี้ย
ครับ
สอนให้คนเป็นคนดีหมด
อืมหลอมรวมเป็นหนึ่ง
ใช่ หัวใจใช่ครับ
ครับโดยแก่นของคำว่าความดี
ใช่ถูกต้องครับ
ท่านบอกคนเราอ่ะหนีเกิดแก่เจ็บตายไม่พ้นหรอก
ครับ
บุญค้ำจุนโลก
บุญค้ำจุนโลก
นะศีลค้ำจุนโลก
ศีลค้ำจุนโลกครับ
นะ เธอจำไว้อย่างพ่อแม่มาก่อนพระเจ้า
ครับ
นะความกตัญญูเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
น้อมรับคำสอนครับครับ
นะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
นะ สอนให้คนรู้ดีรู้ชั่วรู้ถูกรู้ผิด
ครับ
นะ
สุดท้ายนี้ครับผมอยากจะขอพระอาจารย์ช่วยให้พรกับให้ผู้ชมทุกท่านได้รับพรอันประเสริฐจาก ท่านเจ้าคุณครับ
ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีพระมหากษัตราธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์และพระบารมีของพระตัณหังกรพระติปังกรพระกุศลโทพระโกนาคมโน พระกัสสโปพระอังคียสมโคดมพระปทุมมาสัมพุทธเจ้าพระศรีตยาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระศิวลีพระสังฆจนะและบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และบารมีพระมหากษัตราธิราชเจ้ารัชกาลที่10ที่อยู่ปัจจุบัน จงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดปอทองรวมทั้งพญามุจลินนาคราชพญานาคทั้งสี่ตระกูลและพญาครุฑพญาสุบรรณเทวราชองค์เวชยันเทวราช บารมีพระพุทธโพธิ์ทอง บารมีหลวงพ่อพุทธโสธรและบารมีพระพุทธชินราชบารมีหลวงพ่อวัดไร่ขิง และบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกท่านสักการะบูชา จงมาพิบาลพวกท่านทั้งหลายทุกบ้านทุกครอบครัว ขอความสุขสวัสดีความเป็นมงคลความมีอายุวรรณสุขภละธนสารสมบัติปฏิภาณไหวพริบให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้ปราศจากนพเคราะห์ทั้งปวงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาขอได้ดวงแก้วขอให้แก้วหมู่มาขอไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ขอให้สมผลบุญที่ทำในวันนี้นะ จงมีผลนำไปถึง16ชั้นฟ้าถึง15ชั้นดินขอให้ถึงชั้นพรหม และขอให้พวกโยมมีปัญญามีสตินะขอให้มีความกตัญญู และขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระสยามเทวาธิราชจงรับรู้ว่าทำอะไรก็แล้วแต่คิดสิ่งใดพึงปรารถนาสิ่งใด จงเจริญได้จัตุรพิธพรใจสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการเทอญ สาธุ
วันนี้ต้องบอกเลยว่ามาที่วัดโพธิ์ทองแห่งนี้เนี่ยครบ ในทุกๆด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจุดสักการะในจุดต่างๆนะครับการมู ในสายต่างๆนะครับรวมถึงวันนี้ ยังได้รับ พรดีๆจากท่านเจ้าคุณด้วยผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ถ้าใครตั้งใจดู คุณจะได้อะไรที่มันมากกว่า การมาวัดแน่นอนเพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามถ้ามีโอกาสผมบอกเลยต้องมาที่นี่ วัดโพธิ์ทองแห่งนี้นะครับ